ทำไมทหารกัมพูชาถึงฝึกยิงปืนกลในพุ่มไม้แบบนี้ และการยิงปืนกลในพุ่มไม้แบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับจากคลิปวิดีโอนะครับของทหารกัมพูชาจะมีการตั้งฐานปืนกลในที่โล่งและมีพุ่มไม้แบบนี้บังอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งดูเผินๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ทั่วไปแต่จริงๆแล้วมันมีความหมายทางทหารซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งยุทธวิธีที่กัมพูชาใช้นะครับเราเรียกว่า Camouflage and Concealment นั่นเอง หรือมันเป็นยุทธวิธีการพรางแบบพื้นฐานนั่นเองนะครับ และจะเห็นได้เลยว่าทหารหลายประเทศนะครับเมื่อทำการรบตามแนวป่าเนี่ยนะครับก็จะต้องพรางตัวหรือวางตำแหน่งปืนให้กลมกลืนกับบริเวณภูมิประเทศนะครับเช่นพุ่มไม้หรือต้นไม้ใบหญ้านั่นเอง และเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ากัมพูชาอาจมีทหารรับจ้างรัสเซียมาช่วยนะครับและเป็นบทเรียนในสงครามรัสเซียยูเครนว่าการตั้งปืนแบบนี้ในพุ่มไม้นะครับอาจจะช่วยลดการตรวจจับจากกล้องมองเวลากลางคืน กล้องตรวจจับคลื่นความร้อนได้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าในบริเวณที่เป็นพุ่มไม้รกแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่สังเกตให้ดีเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจะมีคนอยู่นะครับ และต้องบอกเลยว่าการที่ทหารกัมพูชายิงปืนกลแบบนั้นโดยมีพุ่มไม้เนี่ยนะครับ มันเป็นยุทธวิธีพื้นฐานมากๆ แต่ในสงครามแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดประสงค์ในการหลบหลีกนะครับ กล้องมองเวลากลางคืน หรือกล้องมองคลื่นความร้อนของทางไทยได้นั่นเอง เนื่องจากอาจมีทหารรับจ้างรัสเซียคอยให้คำปรึกษานั่นเองนะครับ ทั้งโดรนและการรบแบบอื่นๆด้วย เพราะกับระเบิดของกัมพูชาล่าสุดได้มาจากรัสเซียนั่นเอง